เงินดิจิทัลล่าสุดวันที่ 30 กันยายน 2567 ใครมี 5 ข้อนี้ได้เงินสด 10,000 บาทดูด่วนได้ไม่พลาดเงิน ในวันที่ 30 กันยายน 2567 นี้ใครที่มี 5 ข้อนี้คุณได้เงินสดโอนเข้าบัญชีไปเลย 10,000 บาท แต่ต้องมี 5 ข้อนี้ถึงจะได้นะครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลย ข้อแรกเนี่ยคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่คืออะไร รุ่นใหม่คือรุ่นที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์นะครับ รุ่นเก่าคือใช้บัตรสวัสดิการ รุ่นใหม่คือใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในการใช้สิทธิ์ โดยมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แล้วเสร็จแล้วนะสำหรับกลุ่มตรงนี้ ซึ่งคนที่ลงทะเบียนผ่าน แล้วก็ตรวจสอบผ่าน หรือว่าถ้าตรวจสอบไม่ผ่านเนี่ยอุทธรณ์ผลต้องผ่านเท่านั้นนะครับ คนที่กลุ่มตรงนี้เท่านั้น แล้วก็ยืนยันตนผ่านด้วยนะ ถึงจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับถ้าเกิดว่าคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์เนี่ย ก็จะถือว่าคุณมีข้อที่ 1 ครับ มีเป็นผู้ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ครับ นี่คือข้อที่ 1 ครับ ถ้าคุณมีข้อ 1 แล้ว เรื่องข้อ 2 ก็สำคัญมากๆ ข้อ 2 คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่คุณมีเนี่ย หลังจากที่คุณได้แล้วนะครับ ลงทะเบียนผ่านตรวจสอบผ่าน คุณต้องยืนยันตนครับ ซึ่งการยืนยันตนเนี่ย รัฐมีการกำหนดไว้ว่าคุณจะได้เงินในครั้งนี้ คุณจะต้องยืนยันตนภายในวันที่ 31 สิงหาคม 2567 หมายความว่าก่อนหน้าหรือว่าวันสุดท้ายเนี่ยคือ 31 สิงหาคม 2567 คุณต้องยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเสร็จแล้ว นะดังนั้นเนี่ย ตรงนี้สำคัญมากๆครับ หากคุณยังไม่ได้ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วมันเลยตรงนี้คุณก็จะไม่ได้รอบนี้นะ อาจจะต้องได้รอบต่อไปนะครับ แต่ว่าเกิดว่าคุณยืนยันตน ภายใน 31 สิงหาคม 67 เนี่ยก็จะได้ครับ หลายคนสอบถามว่าถ้าเกิดว่าใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันเนี่ย แล้วคือใช้มานานแล้วนะครับ ก่อนหน้าสิงหาอีกเนี่ย ได้สิทธิ์300 750 หรือ 80 บาทนะครับที่เป็นก๊าซหุงต้มเนี่ย นะครับหรือว่าค่าเดินทางหรือ เงินซื้อสินค้านะครับ คุณได้ใช้มาก่อนหน้านี้เนี่ยต้องใช้ตั้งแต่โครงการเริ่มใหม่ๆเลย อันนี้เนี่ยถือว่ายืนยันตนสำเร็จแล้วหรือยังสำเร็จแล้วครับ ถือว่าคุณยืนยันตนสำเร็จแล้ว ถ้าไม่สำเร็จคุณจะไม่สามารถใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณได้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการมา ก่อนของสิงหาเนี่ยครับ ก็หมายความว่าคุณได้ยืนยันตนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนี่ก็คือข้อที่ 2 ครับยืนยันตน ภายในวันที่31สิงหาคม67สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ข้อ 2 ข้อที่ 3 ครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ที่ คุณจะได้รับเงินเนี่ยจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้สำเร็จเรียบร้อยด้วยวันสุดท้ายครับวันที่27กันยายน2567คือทำก่อนวันโอนเงิน3วันวันโอนเงินคือ30กันยายน ทำก่อน3วันก็30ก็ลดมา29 28 27นะครับ27กันยายน2567นะครับคือวันสุดท้ายนะ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ หากว่าคุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสำเร็จเรียบร้อย นะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ย้ำว่าต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่หลายๆคนพลาดกันเยอะครับคือไปผูกพร้อมเพย์ กับ เบอร์มือถือ ผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือกับผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ คือการผูกพร้อมเพย์คุณต้องเข้าใจก่อนการผูกพร้อมเพย์เนี่ยคือการ เปลี่ยนเลขนั้นๆไปเป็นบัญชีธนาคารเช่นผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนก็หมายความว่าคุณเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนเป็นเลขบัญชีธนาคารเวลากรอกเลขบัตรประชาชนโอนก็จะโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารได้ ถ้าผูกพร้อมเพย์เบอร์มือถือก็คือการเปลี่ยนเลขเบอร์มือถือเป็นเลขบัญชีธนาคารสามารถกรอกเลขเบอร์มือถือแล้วโอนเข้าบัญชีธนาคารนั้นๆที่คุณได้ผูกไว้ได้ครับ ดังนั้น การที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนมีเรื่องสำคัญก็คือรัฐเขามีข้อมูลของการ เลขบัตรประชาชนของประชาชนทุกคนครับซึ่งข้อมูลเลขบัตรประชาชนตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้การโอนเงินสะดวกรวดเร็วและก็ไม่พลาดทุกคนก็จะได้เงินทั่วหน้าครับดังนั้นเนี่ย คุณก็ต้อง ช่วยรัฐนิดหนึ่งนะครับโดยการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้สำเร็จเรียบร้อยครับ โดยรัฐมีการกำหนดด้วยสำหรับในครั้งนี้ก็คือวันที่27กันยายน67คุณต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยครับทำก่อนได้นะ แต่อย่าทำมาสุดท้ายแนะนำนะครับให้รีบทำให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันก็ แนะนำให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันช้าไปคุณจะไม่ได้ในครั้งนี้ก็ต้องรอรอบต่อไปนั่นเองนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ ที่หลายๆคนพลาดกันอย่างง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาด ก็ไปทำให้เรียบร้อยครับผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เสร็จเรียบร้อย นี่ข้อ 3 ข้อที่ 4 ครับเมื่อคุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปคือการตรวจสอบบัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับว่ามันสามารถรับเงินรัฐได้หรือเปล่า โดยวิธีการที่คุณจะตรวจสอบว่ารับเงินจากรัฐได้ไหมให้คุณลองโอนเงินเข้าไปดูครับหรือไม่ว่าคุณจะผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนมายาวนานแล้วก่อนหน้านี้หลายเดือนแล้ว ก็ให้คุณทดสอบครับเพราะว่าบัญชีคุณเนี่ยอาจจะไม่มีการเคลื่อนไหว แล้วไม่ได้ทำการโอนเงินหรืออะไรเข้าไปเลยนะครับ ข้อสำคัญคือคุณจะต้องไปทำการ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเสร็จแล้วแล้วก็ทำการโอน ลองโอนเงินเข้าไปดูครับโอนจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ได้ ลองให้ใครโอนก็ได้โอนผ่านมือถือจะดีที่สุดครับ เพราะว่าสะดวกนะครับแล้วก็ใครมีแอปมือถือเนี่ยที่อยู่ในใกล้ๆบ้านคุณบริเวณหมู่บ้านของคุณชุมชนของคุณนะครับ ก็ให้เขาช่วย ลองทำการโอนให้หน่อย บอกว่าให้ช่วยลองทำการโอน ผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนก็คือโอนผ่าน พร้อมเพย์บัตรประชาชนให้หน่อยนะครับเวลาโอนเนี่ยเขาก็จะกรอกเลข ที่เป็นเลข บัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะครับทุกหลักเลยพอกรอกครบเสร็จแล้วกดโอนถ้าโอนแล้วมันขึ้นแล้วมันโอน1 บาทก็ได้โอนปุ๊บแล้วมันสำเร็จอันนี้แหละคือ บัญชีธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยเปิดใช้งานแล้วแล้วพร้อมรับเงินครับพอถึงวันเงินก็จะเข้าแน่นอนนี่ข้อ4ข้อที่5ครับ เงิน 10,000 เนี่ยจะทำการโอนให้ ในวันที่30 กันยายน 2567สำหรับผู้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข8เลข9นะครับ ใครที่เลขก่อนหน้านี้เนี่ยมีการโอนมาให้อย่างต่อเนื่องแล้ว ดังที่ผมได้ทำคลิป เล่าให้คุณได้ฟังก่อนหน้านี้ครับ แต่ให้คุณเข้าใจครับว่าวันที่30 กันยายนนี้ จะทำการโอนให้กับ เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข8กับ9เลข8กับ9บัตรประชาชนดูยังไงครับดูอย่างนี้ นี่คือเลขบัตรประชาชนนี่คือบัตรประชาชนของคุณนะตรงนี้ และเลขบัตรประชาชนเนี่ยจะอยู่ด้านหน้า จะเขียนเลขบัตรประชาชนครับ แล้วคุณจะเห็นครับเลขลงท้าย ตรงนี้ที่ผมวงเนี่ย ที่กากบาทวงตรงนี้นะครับ นี่คือเลขลงท้ายใครที่ลงท้ายตรงนี้ด้วย8กับ9นะครับ8กับ9ในเลขท้ายตรงนี้ คุณจะได้เงินในวันที่30 กันยายนนี้ครับก็เงินจะเข้าที่ไหนเงินจะเข้าในบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนคุณผูกพร้อมเพย์ไว้กับบัตรประชาชนไว้บัญชีธนาคาร ไหน เงินก็จะโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้น โดยคุณพอคนเงินเข้าแล้วสามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้เลยใช้ได้ตามที่คุณต้องการเลยครับว่าจะนำไปใช้กับ อะไรนำไปใช้กับส่วนไหนนะครับแนะนำว่าเอาไปใช้ เพื่อประโยชน์นะครับของครอบครัวคุณและตัวคุณนะ ซื้อของที่มีประโยชน์นะครับเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรืออะไรก็ได้หรือใช้ที่มันกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าหลักการของโครงการนี้เขาเอาต้องการให้คุณเอาเงินไปกระตุ้นเศรษฐกิจก็เอาไปใช้ในร้านค้าที่ คุณจะทำให้เกิดการกระตุ้นได้นะครับในชุมชนคุณก็ได้นะในหมู่บ้านของคุณก็ได้ก็ลองไปดูครับ นี่ก็ ลองตัดสินใจดูว่าจะเอาไปใช้กับอะไรครับ นี่ก็คือเรื่องสำคัญครับที่นำมาฝากกับทุกท่าน ในวันนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย คือเลขบัตรประชาชนคุณไม่ลงท้ายด้วย8กับ9เนี่ยก็จะมี ผมมีทำคลิปอธิบายไว้อยู่ครับไล่มาตั้งแต่คุณลองไปดูคลิปนั้นนะครับที่ไล่มาตั้งแต่วันโอนเงินวันแรกเลยของโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทอันนี้นะครับก็คือตั้งแต่25 26 27ไล่มา30ก็ไปดูคลิปนั้นได้ผมได้สรุปเอาไว้แล้วหลังวิดีโอนี้ครับ